ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากองปัญญาอันเป็นอเสขะ สิ่งที่เรียกว่ากองปัญญานั้นมีอยู่สอง ระดับ คือของบุคคลที่ยังไม่จบกิจพรหมจรรย์ ก็เรียกว่าของ ผู้ที่ยังต้องศึกษาอยู่ก่อน ถ้าของบุคคลผู้ จบกิจพรหมจรรย์ไม่ต้องศึกษาต่อไปก็เรียกว่าอเสขะ กองปัญญาที่เป็นอเสขะคือไม่กลับกำเริบไม่ต้องปฏิบัติอย่างไรอีก หรือว่าไม่มีอะไรจะสูงไปกว่านั้น ข้อนี้อาศัยพระพุทธภาษิตที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละองค์ห้าแล้ว ประกอบพร้อมด้วยองค์ห้า นี่เราเรียกว่าผู้ประกอบด้วยคุณธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น อยู่ จบพรหมจรรย์ เป็น อุดมบุรุษ คือยอดสุดของบุรุษ ที่ว่าละองค์ห้านั่นก็คือ ละ กามฉันทะละพยาบาทละถีนมิทธะ ละกุกุจจะละวิจิกิจฉาที่เราเรียกกันว่านิวรณ์ห้า ข้อนี้ต้องให้เข้าใจ เต็มสมบูรณ์ การละนิวรณ์ห้า มีอยู่ สองความหมาย คือละตามธรรมดา ด้วยความพยายามหรือกระทั่ง เข้าสู่สมาธิเป็นต้นนิวรณ์ระงับไป เสร็จแล้วนี่นิวรณ์ทั้งห้ากลับมาอีกอย่างนี้ไม่เรียกว่าละนิวรณ์ห้าในกรณีอย่างนี้ ในกรณีอย่างนี้ หมายถึงผู้ที่ หมดกิเลสอาสวะแล้ว นิวรณ์ห้าไม่มี ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นรบกวนอีกต่อไป ทำไมจึงตรัสถึงนิวรณ์ห้าในลักษณะอย่างนี้ ก็เพราะว่าเป็นเครื่องวัด เป็นเครื่องวัดที่ดี ตลอดที่เวลาที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ยังมีกลิ่นไอของนิวรณ์ มารบกวนอยู่ ไม่ระดับใดก็ระดับหนึ่ง นั่นอย่า ทำเล่นๆกับสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ห้า จะหมดไปโดยสิ้นเชิงก็เมื่อเป็นอเสขบุคคล ทีนี้คำว่าประกอบไปด้วยองค์ห้า ก็คือเป็นผู้ประกอบไปด้วย กองศีลอันเป็นอเสขะ ประกอบด้วยกองสมาธิอันเป็นอเสขะ ประกอบด้วยกองปัญญาอันเป็นอเสขะประกอบด้วยกองวิมุตติอันเป็นอเสขะ ประกอบด้วยกองวิมุตติญาณทัศนะอันเป็นอเสขะ ดังที่กล่าวแล้วข้างต้นว่ากองสิ่งที่เรียกว่าปัญญานั่นเป็นแกนกลางที่สุด จึงยกขึ้นมาเป็นเรื่อง สำคัญ ข้างหน้ามีศีลมีสมาธิข้างหลังมีวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะ